เกล้าผมง่ายๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนในการทำผมเราจะแบ่งผมหลังใบหูทั้งสองข้าง ใช้กิ๊บปากเป็ดติดไว้ก่อน จากนั้นมัดผมข้างหลังเป็นหางม้าแบบนี้ เสร็จแล้วแบ่งผมจากช่อหางม้ามาช่อเล็กช่อหนึ่งนะคะ ทีละช่อนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งผมข้างบนนะคะทำเป็น แล้วก็เอาผมข้างล่างนะคะ ที่เป็นในช่อหางม้าสอดเข้าไป เราจะเอาผมสอดข้างซ้ายนะคะ2ช่อ จากนั้นช่อที่3จะสอดข้างขวาทั้งหมดเลยค่ะ เราจะเริ่มสอดข้างขวาช่อจากช่อที่3ไปนะคะ จนหมดผมหางม้าเลยค่ะ พอได้ครบทุกช่อแล้วนะคะ เราก็จะเอามารวมกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็หวีให้เรียบร้อย แล้วก็จะมัดตรงปลายนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปเก็บไว้ใต้ท้ายทอย ใช้กิ๊บดำติดให้แน่นค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักเปียด้านข้างที่เราแบ่งไว้นะคะ ถักเป็นเปีย3ธรรมดา ถักหลวมๆไม่ต้องแน่นนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากที่เราทำเปียทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะเอาเปียทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กัน ด้านหลังนะคะ จากนั้นติดกิ๊บดำให้แน่นเลยค่ะ พอเราเก็บผมเปียเสร็จแล้วนะคะ ก็ตกแต่งด้วยเครื่องประดับให้สวยงามตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เอาไปฝึกทำนะคะ ถ้าผมของเราลื่นให้หาตัวช่วยอย่างเช่นแป้งนะคะ จะมีแป้งสำหรับโรยผม เพื่อให้ผมของเราฝืดขึ้นนะคะ หรืออีกตัวช่วยหนึ่งก็คือมูสใส่ผมค่ะ สามารถจะใส่ก่อน การจัดแต่งทรงผมค่ะ แล้วการจัดแต่งทรงผมของเราจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปได้เลยนะคะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ